สวัสดีครับผม พูดถึงวันเด็กแห่งชาติในบ้านเราเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคำขวัญจากท่านนายกใช่ไหมครับ เหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วที่จะให้แนวทางกับเด็กๆ ในแต่ละปี แต่ว่าปีนี้มันมีเรื่องที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นครับ และนี่เลยครับคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากคุณอนุทิน ชาญวีรกูล รักชาติไทย ใส่ใจโลก โอ้โห ฟังปุ๊บก็รู้สึกเลยว่ามันสั้นกระชับแล้วก็ดูทันสมัยมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ความพิเศษของมันไม่ได้มีแค่นี้ครับ เพราะคำขวัญนี้เนี่ยเขาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันเลยทีเดียว คืออย่างนี้ครับคำขวัญนนี้กลายเป็น Talk of the Town เลย เพราะว่ามันคือคำขวัญวันเด็กที่สั้นที่สุดในรอบ ห้าสิบสอง ปี ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ห้าสิบสอง ปี เป็นการทุบสถิติที่อยู่มานานกว่าครึ่งศตวรรษเลยนะ เอาล่ะ พอมีแชมป์คนใหม่แบบนี้คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วใครล่ะ คือเจ้าของสถิติคนเก่า ใครกันที่ครองตำแหน่งคำขวัญสั้นที่สุดมาได้นานขนาดนั้น คำตอบเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลเลยครับ ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในยุคของนายกรัฐมนตรีสัญญาธรรมศักดิ์กับคำขวัญที่ว่า สามัคคีคือพลังนี่แหละครับ คือแชมป์เก่าที่ครองสถิตินี้มาแบบโอ้โห ห้าสิบสอง ปีเต็มๆเลยครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆ พอเราลองเอามาวางเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดมากเลยครับ คือแม้ว่าจะสั้นเหมือนกันนะ แต่สารที่ส่งออกมาเนี่ยมันสะท้อนยุคสมัยที่ต่างกันสุดๆเลย สามัคคีคือพลังนี่คือเน้นเรื่องภายในประเทศ ความเป็นปึกแผ่นใช่ไหมครับ แต่อีกอันรักชาติไทยใส่ใจโลก โอ้โห อันนี้คือมองออกไปข้างนอกแล้ว มองไปถึงบทบาทของเราในเวทีโลกเลย แล้วรู้ไหมครับว่าอะไรน่าสนใจกว่านั้น คือช่วงเวลา ห้าสิบสอง ปีที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองคำขวัญสั้นๆ เนี่ยนะคะ มันกลับกลายเป็นยุคที่เทรนด์ของคำขวัญเนี่ยมันวิ่งสวนทางกันแบบคนละเรื่องไปเลย ใช่แล้วครับ เราเข้าสู่ยุคที่คำขวัญมันเริ่มยาวขึ้น ยาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็นคำสั่งสอนที่แบบชัดเจนมากๆเลย ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนะรัชต์ที่มักจะใช้แพทเทิร์นเดิมๆทุกปีเลยนะ ขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้า จงเป็นเด็กที่ แล้วก็ต่อด้วยคุณสมบัติต่างๆ ที่ท่านอยากจะปลูกฝัง ซึ่งมันก็สะท้อนแนวคิดของผู้นำในยุคนั้นได้แบบชัดเจนมากๆเลย ดูไทม์ไลน์นี้สิครับ ยิ่งเห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่เลย จากปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่มีแค่ สี่ พยางค์เท่านั้นเองนะคำขวัญก็ค่อยๆ ยาวขึ้น ยาวขึ้น จนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ปาเข้าไป สิบหก พยางค์แล้วก็ไปพีคสุดๆ ตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ยี่สิบสอง พยางค์ยาวมาก ก่อนที่จะปึ้งหักกลับมาสั้นอีกทีในปี 2569 โอ้โห เป็นวิวัฒนาการที่แบบน่าสนใจมากจริง ๆ และแน่นอนครับ พอคำขวัญมันยาวขึ้น เนื้อหาข้างในเนี่ย มันก็สะท้อนค่านิยมหลักๆ ของรัฐบาลในยุคนั้นๆ ด้วย ลองดูนะครับ ยุค แปดสิบ สมัยป๋าเปรมก็จะเน้นเลย วินัย ประหยัด คุณธรรม พอขยับมาเป็นยุค เก้าสิบ สมัยคุณชวน ก็จะมาแนวประชาธิปไตย การพัฒนา สิ่งแวดล้อม แล้วก็ล่าสุดในยุค สองพันสิบ สมัยพลเอกประยุทธ์ ก็จะเน้นไปที่ความรู้ หน้าที่พลเมือง แล้วก็พวกความท้าทายใหม่ ๆ เห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยจริง ๆ โอเค ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมแล้วว่ามันมีวิวัฒนาการจากสั้นไปยาว แล้วก็วาร์ปกลับมาสั้นอีกครั้ง คำถามสำคัญมันก็เลยเกิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วการกลับมาสู่ความสั้นกระชับในยุคนี้เนี่ย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า การกลับมาของคำขวัญสั้นๆ แบบนี้ มันกำลังพยายามจะบอกอะไรกับสังคมของเรากันแน่ อืม เรื่องเนี้ยเรามองได้หลาย ๆ มุมเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ข้อความสั้น ๆ มันชัดเจนจำง่ายกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เข้ากับสไตล์การสื่อสารในยุคดิจิตอลที่แบบอะไร ๆ ก็ต้องเร็วไปหมด อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันอาจจะสะท้อนการเปลี่ยนมุมมองก็ได้นะ จากที่เคยเป็นเหมือนการสั่งสอน มาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแทน แล้วก็หันมาเน้นคุณค่าที่มันเรียบง่ายขึ้น แต่เป็นสากลมากขึ้น ก็เหมือนกับคำขวัญล่าสุดเนี่ยแหละครับ ที่เชื่อมความเป็นไทยเข้ากับความเป็นพลเมืองของโลก เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ วลีพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำขวัญที่พูดกันปีต่อปีแล้วก็จบไปนะ แต่มันคือกระจกบานใหญ่เลยครับ ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของค่านิยม หรือว่าอะไรคือสิ่งที่สังคมไทยกับผู้นำให้ความสำคัญในแต่ละยุค เรียกได้ว่ามันคือบันทึกประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมฉบับย่อ ที่ย่อยง่ายที่สุดเลยก็ว่าได้ และสุดท้ายนี้ครับ ก็อยากจะทิ้งคำถามน่าคิดเอาไว้ ว่าในอนาคตข้างหน้าคำขวัญวันเด็กจะสะท้อนภาพสังคมไทยไปในทิศทางไหนกัน มันจะเน้นย้ำเรื่องอะไร จะกลับไปยาวอีกรอบไหม หรือว่าจะสั้นลงไปอีก เรื่องนี้ก็คงต้องให้เวลาเป็นคนให้คำตอบกับเราละครับ